นวัตกรรมเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะนักศึกษาในการสื่อสารสุขภาพ การจัดการน้ำหนักตัวเกิน และภาวะอ้วนลงพุง โดยอาจารย์ดอกเตอร์ภัทรภร เจริญบุตร คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รู้จักร่างกายผ่านการประเมินภาวะโภชนาการ โมดูลหนึ่ง การประเมินภาวะโภชนาการ และแนวทางการปรับปรุงปัญหาโภชนาการ คุณเคยสงสัยไหมคะว่า ตัวเลขบนตาชั่งบอกอะไรเราได้บ้าง จริงๆ แล้วการประเมินภาวะโภชนาการไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำหนัก แต่คือการรู้จักร่างกายตัวเองอย่างเข้าใจค่ะ เป้าหมายของการเรียนรู้การประเมินภาวะโภชนาการมี สาม เป้าหมาย เมื่อสิ้นสุดการเรียนรู้โมดูลนี้ นักศึกษาหรือผู้ที่สนใจจะเข้าใจการประเมินภาวะโภชนาการ การประเมินภาวะโภชนาการ ที่จะนำเสนอนี้ก็ได้แก่ดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ การวัดเส้นรอบวงเอว การหาค่าพลังงานที่ร่างกายต้องการต่อวันด้วยแอปพลิเคชัน Food for Health Lite สอง สามารถระบุความเสี่ยงจากภาวะอ้วนลงพุงได้จากการประเมินภาวะโภชนาการ สาม วางแผนปรับพฤติกรรมสุขภาพด้วยตนเองได้ การประเมินภาวะโภชนาการ คือกระบวนการที่ใช้ข้อมูลด้านร่างกาย พฤติกรรมการกิน และสุขภาพของบุคคลที่ประเมิน เพื่อระบุว่าบุคคลนั้นมีภาวะโภชนาการอยู่ในระดับใด และมีความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เอ็น ซี ดี หรือไม่ ขั้นตอนการประเมิน เริ่มจากประเมินข้อมูลส่วนบุคคล และน้ำหนักส่วนสูง รอบเอว เป็นต้น สอง ระบุปัญหา Identify ได้จากผลการประเมิน และเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน สาม วางแผนปรับปรุง กำหนดเป็นแผนปฏิบัติการเพื่อปรับปรุงแก้ไขภาวะโภชนาการ ร่วมกับผู้ที่มีปัญหาโภชนาการ วิธีคำนวณดัชนีมวลกาย Body Mass Index หรือ บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ สามารถหาได้จากการนำค่าน้ำหนักตัวหน่วยเป็นกิโลกรัม หารด้วยส่วนสูงยกกำลังสอง หน่วยเป็นตารางเมตร เกณฑ์ บี เอ็ม ไอ สำหรับคนไทย สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ถือว่ามีน้ำหนักปกติ สำหรับค่า บี เอ็ม ไอ ระหว่าง ยี่สิบสามจุดศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักเกินสำหรับคนไทยค่ะ อีกวิธีการหนึ่งที่จะประเมินภาวะโภชนาการ เราจะวัดเส้นรอบเอว วัดหน่วยเป็นเซนติเมตร เพื่อประเมินความเสี่ยงต่อโรค เอ็น ซี ดี รอบเอวคือสัญญาณเตือนที่สำคัญ เพราะไขมันช่องท้องเป็นตัวกระตุ้นการอักเสบของร่างกาย และเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจและเบาหวานค่ะ เมื่อเราทราบวิธีการประเมินภาวะโภชนาการ เพื่อประเมินความเสี่ยงต่อโรค เอ็น ซี ดี น้ำหนักเกินและภาวะอ้วนลงพุงแล้ว การจัดสมดุลพลังงานคือหัวใจของการควบคุมน้ำหนักค่ะ น้ำหนักตัวเราจะอยู่ในค่าคงที่ปกติ ถ้าเราได้รับพลังงานจากอาหารเท่ากับพลังงานที่ร่างกายใช้ในกิจกรรมต่างๆ แต่หากว่าเรากินอาหารปริมาณสูง แคลอรี่สูง ได้รับพลังงานมากเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ และมากเกินกว่าที่กิจกรรมทางกายที่เราใช้ไป น้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้น ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรารับพลังงานจากอาหารน้อยลง และมีการใช้พลังงานของร่างกายมาก น้ำหนักตัวจะลดลง ดังนั้นการจัดสมดุลพลังงานคือหัวใจของการควบคุมน้ำหนักค่ะ Self-Monitoring for Improvement การติดตามพฤติกรรมด้วยตนเอง เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เมื่อเราทราบแล้วว่าเรามีภาวะโภชนาการยังไง พลังงานที่ร่างกายควรได้รับต่อวันเป็นเท่าไหร่ สิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องเริ่มต้นด้วยตัวเราเองก็คือตั้งเป้าหมายและบันทึกกิจกรรม พฤติกรรมต่างๆ เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงสุขภาพที่ยั่งยืน เราสามารถใช้แอปพลิเคชัน เราสามารถใช้เขียนการบันทึกเองในสมุด หรือใช้ไฟล์ Excel ที่อาจารย์ได้เคยแจกให้พวกเราได้บันทึกอาหารที่รับประทานเป็นหนึ่งสัปดาห์ รวมถึงแบบที่มี Abdominal Fat Challenge นะคะ เพื่อสรุปการกินนะคะ การออกกำลังกาย อารมณ์และความรู้สึกขณะที่กิน ลองใช้ดูนะคะ และถ้าจะให้สุขภาพดีอย่างยั่งยืน เราต้องตั้งเป้าหมายและบันทึกพฤติกรรม เพื่อเป็นการกำกับติดตามตนเองค่ะ ปัจจุบันมีแอปพลิเคชัน เทคโนโลยีนวัตกรรมช่วยติดตามสุขภาพ อย่างเช่น Food for Health Lite ของกรมอนามัย ก็สามารถที่จะคำนวณ บี เอ็ม ไอ ค่าพลังงานความต้องการต่อวัน ประเมินความเสี่ยงต่อโรค เอ็น ซี ดี รวมถึงจำนวนคาร์โบไฮเดรตที่เราควรได้รับต่อวันตามภาวะโภชนาการของเรา นอกจากนั้นเราสามารถบันทึกผลด้วยการจดบันทึกหรือใช้แบบฟอร์ม โมดูลหนึ่ง Abdominal Fat Challenge Weekly Daily Challenge NutriSlim สำหรับโปรแกรม NutriSlim นั้นสามารถ track หรือติดตามการกิน สามารถอัปโหลดรูปภาพของการกิน และมีอาจารย์ feedback คอยให้คำแนะนำอาหารที่บริโภคต่อวันค่ะ การบันทึกประจำวัน ทั้งเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย และอารมณ์ความรู้สึกนั้นสำคัญอย่างไร มันช่วยได้นะคะ มันทำให้เราคิดทบทวนย้อนกลับ และวางแผนปรับปรุง พฤติกรรมบางอย่างที่เราอยากปรับปรุงมีอะไรบ้าง เราได้ทำอะไรดีๆ ใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพตัวเองหรือไม่อย่างไร แล้วจะเริ่มติดตามสุขภาพอย่างไรในสัปดาห์นี้ เริ่มนะคะ เขียนบันทึกของคุณเอง โดยสรุปแล้ว Microlearning นวัตกรรมการเรียนรู้โมดูลหนึ่ง พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประเมินภาวะโภชนาการ รู้จักร่างกายเป็นสิ่งแรก เมื่อได้ผลประเมินค่า บี เอ็ม ไอ รอบเอว ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสำคัญที่เราจะได้มาจัดการน้ำหนักตัวและภาวะอ้วนลงพุง มีการตั้งเป้าหมายและติดตาม ซึ่งจะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง สุขภาพดีเริ่มจากการรู้จักร่างกายของเราเอง เริ่มต้นวันนี้ด้วยการประเมินตนเองในแอปพลิเคชัน Food for Health Lite บันทึกผลในแบบฟอร์มโมดูลหนึ่ง และในส่วนของคณะเราเองมีศูนย์ Wellness Center ให้บริการด้านโภชนาการ ประเมินภาวะโภชนาการ วางแผนมื้ออาหาร แนะนำแนวทางจัดอาหาร ส่งเสริมการเจริญเติบโต ให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เมื่อเสร็จสิ้นการเรียนรู้โมดูลหนึ่งแล้ว ท่านจะได้ทำการทำแบบประเมินแบบทดสอบนะคะ